ขอเชิญชวนเที่ยวงานทุเรียนเขาจ้าว และของดีปราณบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้จะเป็นของสวนแม่มณีนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของสวนกำนันไปนะคะ อันนี้จะเป็นสวนเพชรสว่างอารมณ์ค่ะ อันนี้จะเป็นของสวน Lady Ford ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นสวนของพรหมพิริยะค่ะ ในงานนี้นะคะจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานหน้าที่ว่าการอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ